ครับ29 นาทีนะครับก็จะเริ่มพิธีนะครับพระอาจารย์พระคุณเจ้าก็จะมาสวดชยันโตนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับท่านใดยังไม่ได้ปิดทองนะช่วงเช้าที่
ในปิดทองกับแม่เลย
ได้บอกบุญไปก็มีคณะศรัทธาเจ้าภาพหลั่งไหลมา
เดินไปกับแม่ไปปิดทองไป
ถ่ายให้พ่อเอพ่อ
ครับ มากันเต็มนะครับ
ฮะ
หน้าหลวงพ่อพระพุทธเมตตานะครับเป็นจำนวน
แต่พ่อปิดไปแล้วไงเมื่อเช้า
ไป
มาก
ติดอีกไป
ท่านที่นั่งข้างในศาลาบัดนี้ศาสนกิจในทางศาลาใหญ่ศาลาการประเรียนก็เสร็จสิ้นลงนะครับตามเวลาครับได้ฟังเทศจากพระอาจารย์เกี่ยวกับวันสำคัญทางพุทธศาสนามาฆบูชาวันนี้นะครับ วันนี้ท่านก็จะได้มาปิดทองครับซึ่ง เมื่อท่านปิดแล้วก็ จะทำพิธีอัญเชิญ นิมนต์อาราธนาท่านขึ้นสู่
ไม่ครับเขาปิดไปแล้ว
อ๋อก็ไม่ปิดดิ
แล้วแม่อยู่ไหนเองไปปิดกับแม่ปะ ฮะ
กับท่านใดที่ยังไม่รีบนะครับกลับบ้านก็เหลือเวลาไม่นานนะรอนั่งรอพักผ่อนก่อนดื่มน้ำดื่มท่ากาแฟตามที่ทางวัด อ้าว มีครับมี
วันนี้ก็มาปิดทองพระพุทธเมตตา ที่วัดไผ่เขียว เดี๋ยวก็จะนิมนต์ ท่านขึ้นอุโบสถฝั่งโน้น
ครับนั่นแหละ ข้างหน้านะครับ
ประมาณ9 โมงพี่น้อง
ก็น้องๆจิตอาสานะครับ ขอความกรุณาท่านได้กลับเห็นไหมควันขโมงอีกแล้วเอาหลีกรอบหนึ่งครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับท่านสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านครับร่วมหลั่งไหลมาปิดทองพระพุทธเมตตานะครับหลวงพ่อ จะได้ นิมนต์ท่านอัญเชิญท่านขึ้นสู่พระมหาเจดีย์ นะครับ
ได้แล้วไหมล่ะ
ไม่รู้ก็นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
เหรอ
โยมรอบสุดท้ายแล้วโยมแผ่นทองจะหมดแล้วโยม หยิบแผ่นทอง
โทษครับผม
อีกครึ่งชั่วโมงโยม 10:29 โยมปิดแล้วปิดอีกได้เลยนะโยม ได้ ใครปิดเมื่อเช้าแล้วก็มาปิดอีกได้โยม
โอเคเดี๋ยวพ่อจะ
หรือใครปิดเมื่อวานแล้วก็มาปิดวันนี้ก็ได้
ไหน
นาที